สวัสดีครับ ผมชื่อ JCBL หรือว่าครูจายปืนดีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขออู้เป็นกำเมืองสักหน่อยนะครับ ก็เนื่องจากว่าเหตุการณ์ที่ผมได้พบเจอนั้น มันเป็นเหตุการณ์ที่สุดประทับใจของผมมากๆ แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เชียงราย เพราะฉะนั้นคนเชียงรายก็เป็นคนเหนือ เพราะฉะนั้นผมจะขอพูดภาษาคำเมืองหรือว่าภาษาเหนือนิดหน่อยนะครับ ก็ผมมาอยู่เจียงไฮ้ได้ประมาณสักติ๊ดป๋ายแล้วนะครับ ก็มีสิ่งตี้ประทับใจหลายๆ อย่างนะครับ ตี้คนเจียงฮายปฏิบัติ แล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งตี้ผมหาดูในเมืองมันบ่มีแล้วนะครับ สิ่งตี้คนเจียงฮายทำกับผมนะครับ คือขอเท้าความก่อนว่าผมทำคลิปเกี่ยวกับคนไตที่อยู่ในเมืองไทยนะครับ คนไตใหญ่ที่อยู่ในเมืองไทย แล้วก็ถ้าเวลาผมประสบ ผมไปพบเจอเหตุการณ์อะไร ผมก็จะมาเล่าให้ฟัง ไม่ว่าจะทั้งเป็นทั้งดีทั้งร้ายนะครับ ซึ่งผมมาเจียงฮายรอบนี้ผมก็ประทับใจมากๆ นะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมประทับใจคนเจียงฮาย ถือว่ามีอยู่สองสามสิ่งนะครับ ที่ผมประทับใจในคนเจียงฮาย แล้วก็ขอยกย่องนะครับ คนเจียงฮายนะครับ คือสิ่งแรกเลย คนเจียงฮายเป็นคนที่มีมิตรภาพดีนะครับ ก็คือมิตรภาพดีหรือว่ามีความ เขาฮ้องว่าใดอะ มันคือมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนทั่วๆ ไปนะครับ อย่างผมมาอยู่ตี้นี่ก็ ผมเวลาเดินออกไปตางนอกเนี่ย ฮู้จักบ่ฮู้จักบ่ฮู้ เขาก็มาตั๊กเฮาว่า โอ้ มาจากไหนเหรอหนู เป็นไงบ้าง เขาคือตั๊กทายกันแบบกินข้าวหรือยัง มันแบบมันฮู้สึกดีอะเนาะ เนื่องด้วยว่าเฮาเป็นคนตี้อื่น แล้วก็มาเที่ยวบ้านเมืองอื่น แล้วก็มีคนมาตั๊กเฮาจะอี้ เฮาก็ฮู้สึกดีอะเนาะ อันนี้คือข้อแรกนะ ข้อที่สอง คนเจียงฮายเป็นคนที่มีน้ำใจนะครับ มีน้ำใจมากๆ คือเวลาผมเดินไปซื้อกับข้าวเนี่ย ผมก็บ่มีรถเนาะ ผมก็เดินไปแล้วเวลาเขาหันเขาก็ว่า น้องๆ มาเอารถอ้ายก่อ มันเดินไปซื้อกับข้าวมันไก๋นะ มันบ่ใจ้บ้านเดียวนะครับ ถ้าผมเดินผ่านบ้านไหนเขาก็อู้ผม เขาก็ตั๊กผมว่างั้น เขาก็บอกผมนั้นนะครับ ผมก็เป็นความรู้สึกดี ถือว่าดีมากๆ นะครับ ผมอยู่เจียงใหม่ ผมบอกตรงๆ เลยว่า ผมบ่เคยเจอนะเหตุการณ์แบบนี้นะ แล้วก็อย่างที่สามนะครับ อย่างที่สามนี้ อันนี้จะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรดี การแบบ การแบบ คือเป็นประณามนิดๆนะครับ ข้อนี้คือคน หรือว่าเป็นข้อดีก็ได้นะครับ คนเจียงฮายน่ะชอบกินเหล้าขาวมากๆนะครับ คือกู้ร้านเนี่ยจะมีเหล้าขาวขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กร้านใหญ่ก็มีกู้ร้านนะครับ คืออันนี้ก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะแปลกนะครับ และเวลาเมามาเนี่ยบ่ใจ้ฮู้นะ บ่ใจ้ฮู้หรือว่าเมาแบบบ่ใจ้บ่ฮู้เรื่องนะ ก็คือยังตั๊กเฮาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือสามสิ่งที่ผมมาพบเจอที่เจียงฮายนะครับ ก็ถือว่าประทับใจแล้วก็ขอบคุณพี่น้องเจียงฮายที่ต้อนรับกันอย่างดีนะครับ ผมขอบอกก่อนว่าผมตรวจโควิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีผลแล้ว ได้ผลออกมาแล้ว แล้วก็ผมขอถามกลับไปว่าแบบนี้หรือเปล่าที่เขาฮ้องว่าน้ำใจคนเมืองแต้ๆ เนี่ย เพราะว่าผมมาอยู่ในเมืองไทยก็คือว่ามาอยู่เมินแล้ว แต่ผมบ่เคยพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ ผมก็อยู่ในเจียงใหม่เนาะ ในเจียงใหม่เหตุการณ์แบบนี้มันหาได้ยาก ผมว่าอันนี้หรือเปล่าคือน้ำใจคนเมืองตี้แต๊นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ถ้าพูดสิ่งใดผิดไปก็ขอโทษ แล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ